หมดปัญหากับการไม่มีที่เก็บขาตั้งกล้อง ต้องนี่เลยทุกคน JJ02 ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายใส่กระเป๋าเครื่องสำอางก็ได้ เล็กมากๆ แล้วตัวนี้เขาเป็นแบบ โฟร์ in วัน เป็นแคปกิฟไว้ถ่ายรูปได้ ยืดเป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ หรือว่าจะกางออก เป็นขาตั้งกล้องก็สะดวก มีช่องโคชูไว้ให้ใส่อุปกรณ์เสริมได้ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ มีรีโมทบลูทูธมาให้ กดในระยะไกลได้ด้วย เวลาเก็บก็ง่ายแสนง่าย เล็กมากทุกคนพกใส่กระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเครื่องสำอางได้เลย ครบจบในอันเดียว โฟร์ in วัน ใครที่ถามหารับประกันเขามีรับประกันสินค้าให้หนึ่งปี